Or will you fucking fight back?
ท้องฟ้าแจ่มใส กูผู้ฆ่าตัวอะไรก็ไม่รู้
เออ
มึงคือตัวอะไรกูยังไม่รู้เลยกูเชือดมึงไปแล้ว
แต่จริงๆอะพระเอกไม่ใช่เรานะเว้ยเรื่องนี้ โอ้กูตัวเองยืนส่องสว่างเหมือนพุทธาเลย
ดูดิ ดูขนกูดิ ขนขนแผงขนกูโอ้โหสว่างเป็นออร่า
You did it!
อะไรแผงขน
แผงคออะไอตัวนั้นน่ะ
แขนขนอะไรวะ
เลเยอร์เลเยอร์
I don't know how you did it.
If it wasn't for you, your partner and I would have had to give up our search. Truly, thank you.
เออไม่ต้องขอบคุณ กูไม่ช่วยกูสักนิด
I'll report everything. This investigation, the old Everworm, all of it.
บอกกูล่าตัวนี้กูไม่ขออะไรมาก
Got your work cut out for you.
ขอเพชรอะ ขอเพชรดีๆอะ
เออ
มีใจก็ตามมา
It was truly an adventure to remember. I have nothing to regret. But now, now what do I do?
อยากนึกถึงตอนมันมาใหม่ๆกูต้องผ่านไอ้ผ่านไอ้ cutscene ที่ หินร่วงไม่รู้ตั้งกี่รอบ
A great woman once told me,
หินไล่ร่วงอะ
ไอ้ที่ฉากที่เปิด ตัวมันไง
you either push forward or go home.
อ๋อ
กว่าจะผ่านอ่ะ ตอนแรกไม่รู้ไงว่าต้องทำ
There's no time
ยังไงต้องปิ้
to second guess yourself.
นต้องตีตรงไหน
You're right.
น่าจะประมาณ
Now that we're done here,
สี่ห้ารอบอะสี่รอบอะกว่าพี่จะผ่านอะเพราะไปกับต
I'll have to find a new hobby.
ี้ โปเกมอนไง
เฮ้ยกูมาเก็บงานแล้ว
เฮ้ยยูกิตโอเคกูโอเคมึงมาเคยมาช่วยกูบ้างไหมนั่งอยู่บนเรือกันเนี่ย
เฮ้ยเจ๋งมากเลย
เฮ้ย
Bravo!
โอ้โห
เนี่ยเยี่ยมมาก
ต้องมาชมกู
This thing's huge.
My word. To think it was meddling with the Everstream.
อยากเห็นไอ้พองแมลงตัว นี้สู้มากเลยอะ
What are you guys doing here?
ไม่สู้ไม่สู้
เอาจริงนะ
It was the Commission's decision to leave this assignment to the Fifth Fleet. But it was my decision that we ought to go. And that's why we're here. <laughs> You got the job done, as expected.
อืมทำงานสำเร็จแล้วนั่นเรา
All right. Time to head back.
เอาละ
กลับบ้านดิรออะไร
เดี๋ยวเวลากลับบ้านละ
เฮ้ย อะไรอะ นึกว่าตาย เสือกตาแดงขึ้นมาอีก เป็นไปไม่ได้
ไปไม่ได้ มันยังจะมีรอบสองอีกเห้รอแหมเตรียมท่าจะได้
โอ จะงัดกันรอบสองเหรอวะนี่ไงพอมาแรงจะสู้แล้ว เตรียมตัว
เอาละ แล้วผู้กำกับก็บอกว่า
ฆ่าแม่งเลยเอ้าโอ้ยอะไรมาวะเนี่ย
ผู้กำกับบอกมึงไม่ต้องสู้หรอก จริงๆนะให้เนปิดงาน
เออบอกไม่ต้องหรอกเอ้ามีชีวิตอยู่เหรอเนี่ยเออกูยังอยู่
เอ็ม วี พีของจริงแล้ว
เอ้ยเทียตัว ตัวเนกิ
เอ็มวี พี ครับ
พอๆกับชาร่าเลยนะ ตอนนั้นที่แม่งตอนตอนเปิดตัวชาร่ามันเบลเลอร์เลย
มีอะไร นิ่ง
นิ่งนิ่งซะว้าว
ๆไม่กินแล้วก็ไปซะ อิ่มแล้วกลับบ้าน
ไป เชื่อแล้วก็ไปซะ
เอออิ่มแล้วกลับบ้านไป
เออ
กูได้กินต่อ
เออไป ขอบใจมาก กูจบเนกิ
Go figure. Just another link in the food chain. <laughs>
เนี่ยถ้ามันเอาเกาะเนี่ยมาทำ
แต่ต้อง
ดี แอล ซี เพิ่มแล้วเพิ่มมอนน้ำมอนอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ
ขายได้อีกอ่ะ
ใช่กูก็ซื้ออะ <laughs> เพิ่มมอนน้ำกูก็เอาอะ
ไอยพี่ อยากจะบอกว่า เราต้องมาคุยกันแล้วแหละใครจะเก็บอะไร ไกดิ้งอ่ะใครจะเก็บอะไรมั้ง
เฮ้ยเจ็ดทุกอย่างเลยวะ
โอ้โห
เราต้องเราเราต้อง
ในช่วงแรกมันจะลำบาก
ตีสี่ร้อยห้า
เราต้องทำให้มันเจ็ด
เอานะ
สิบตัว
เจ็ดเจ็ดทุกแบบสิวะ
ตีสี่ร้อยห้าสิบตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันเก่าเจ็ดทุกแมปยัง
เออ อาชีพหายต้องตีตั้งกี่พันตัวก็มันจะเก็บได้ขนาดนั้นนะ
อันเก่าเจ็ดไปสามอันสี่หนึ่งอันแล้วก็หนึ่งหนึ่ง
ของพี่
ทำได้แค่นั้นแหละ
พี่มี Ancient อันเก่านะ Ancient มีไวท์สไปเวสแล้วก็มี น้ำแข็ง ต้องแบ่งกันเก็บอ่ะ
Seriously?
คนละสองอยู่แล้ว
Yeah.
อืมเก็บคนละ
Back there when I couldn't handle the pressure, I realized I wasn't ready.
สองอ่ะ แบ่งเก็บอะไรอ่ะ
Maybe I'll never be. I just don't know. But sir,
ว่าจะเก็บ
you were great out there.
รู้ไหมว่าแคปคอมเนี่ย
วายวายสไปเวส
อันนี้ฉันพูดได้
งั้นเดี๋ยวกูเอา
If I was in a dangerous spot,
เดี๋ยวดูก่อน
เอน Ancient
it'd be fine if, you know, you lost your cool one of those minutes.
มันก็ ต้องเล่นไปเรื่อยๆต้องไปปลดหิมะต้องไปปลดอะไร
Shows that you care.
อืม
โหดเหล็กกิ้งบาเคดิออสอีกกู
เราจะปลด ปลดลาจังอีก
ผมคอรอดละผมต้องเอาซิลเวอร์ละทารอน
อ่ะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมเอา Ancient นะเพราะผมต้องใช้เหงียนกาลูก้า
หนีไปไหนคุณลุง
อืมหานอนนะ
ฮะ
หานอนนะ
จะไปนอนเหรอ
อืม
Unbelievable.
เฮ้ยแม้ก่อนอื่นนะพากูไปทำผ้าคลุมกระโดดก่อน
Velkhana and the other elder dragons
ยังไม่ทำผ้าคลุมบิน อยู่
were all linked to the old Everworm.
ผ้าคลุมแล้วว่าผ้าคลุมบิน
That's all we know.
ผ้าคลุมอะไรเจ๊ผ้า คลุมบิน
We saw with our own eyes what it
คลุมกระโดดกับผ้าคลุมบินไม่อันเดียวกันเลย
คนละอัน
ผ้าคลุมบินผ้าคลุม
บินบินก็บินดิ
I'm afraid we're left with more questions.
กระโดด กระโดดอย่างอันไหนอีกวะ
พระภูมิจาพนมสีเหลือง
จะพนมไงสีเหลืองอะที่มันหลบมอนน่ะ
จาพนม อ๋อ
หลบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ
Quietly, spread its influence, and then
And when things reach a tipping point, the abnormalities start showing up.
Wait, if that's the case,
จะทำจะทำ quest แหละแต่แม่ง handler ไม่อยู่ทำไม่ได้
No. That's where
ตามแล้วไปตำนานชายหาดกันเถอะ
comes in.
ไปกินเต้ครับคำแล้วอ้าวทำไมชุดชุดกูเป็นชุดนี้วะ
Natural purification.
เอาชุดพักผ่อนไง
Nature. It has unique mechanisms to detect irregularities and balance itself. Perhaps against such a large irregularity, that balancing mechanism was in fact.
Nergigante!
Hmm.
Looks like we still have much to learn. <laughs> Perhaps our work is just one part of our balancing mechanism.
Nature is so cool.
สมัยก่อนเนี่ยกินกินกันแต่เบียร์เหรอวะ
นั่นแหละ
แอลกอฮอล์ไม่มีอย่างอื่นเลยอะ
เอ๊ะเหมียวกูมาเสิร์ฟแล้วอ้าวไอ้เหี้ยอาจารย์กูเมาไปแล้ว
Ready for our next assignment.
The next one?
You know what I'm talking about, sir. Nergigante. We're gonna chase that thing until our legs give out. <laughs> As always, we'll need you.
ทำไมตัวกูไม่พูด
Can't stop now.
เรามีหน้าที่รับฟังนะ
My work isn't done yet. For helping me discover the story behind this shard,
ไอ้ที่มันถือนี่คือ
thank you enough.
เกตของวาคาน่าใช่ป่าวะ
You're really an inspiration.
บ้า ไว้ปาตาลิสตั้งหาก
We all look
เชื่อไหมเชื่อไหม
ไอ้บ้า
And we'll need you now more than ever.
อย่าพูดเลย เดี๋ยวร้องไห้
นี่มันมาสังสรรค์กันในหนังเก็ตลิง
แคป แคปแคปคอมได้ ทิ้งไปแล้ว
It's a lot of weight on your shoulders.
เฮ้ยมันไม่ได้ทิ้งนะ เกมยังขายได้อยู่
But remember, I'll be right by your side.
พูดถึง Capcom ไปไป อ่านในเพจ
Just like in that story, the Tale of the Five.
อะไรวะของมันบอกว่า Capcom อ่ะจะมุ่งเน้นให้ พี ซี อ่ะเป็นแพลตฟอร์ม
Wherever the stars shine,
คอนเทนต์
the moon's
อันดับ หนึ่ง
คอน
close by.
ของอันนี้ละ
เทนต์หลัก เออ
ของจะทำมันมีกูฮาอยู่คอมเมนต์นึงบอกว่าช่วย ทำ Resident Evil สามตัวเต็มสัก
Now that's settled.
ทีครับเล่น demo มานาน
Come on, partner.
แล้ว
Here's to more adventures.
เฮ้ย
เอ้ย
มีอยู่คอมเมนต์หนึ่งอ่ะก็ตลกนะเออ
เออ
เออก็ความจริงแหละสั้นยิบหาย
ช่วยปล่อยตัวตัวเต็มสักทีครับเล่น demo จนเบื่อแล้ว
จบแล้ว ตบมือ
มาตีบาเซซีกิ้ง ติชชิ่งบาเซเกตมา
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เดี๋ยวจบ cutscene กันนะ บทนำได้จบลงแล้วฮะต่อไปจะเป็น เรื่องราวของ ความยากลำบากใน Guiding Land
มันก็ไม่ลำบากนะจริงๆอะ Guiding Land มันแค่ใช้เวลา
ใช้เวลามากเลยล่ะ
อืม
หลังจากนี้ก็จะเป็น ฟาร์มของฟาร์มเพชร นะฮะหลังจากนี้หลังจาก เข้า Guiding Land เดี๋ยวผมจะ ลง section ให้ใครอยากฟาร์มก็เข้ามา ตอนนี้แจมได้แล้วแหละ เพราะในเรื่องได้จบลงแล้ว
เฮ้ยมันไปไหนวะเห็นเงาบินผ่าน
ใครอยากได้ของอยากได้อะไรเข้ามาได้นะ
มาช่วยกันปั่นกันนี่เลย
มาช่วยมาช่วยกันปั่น Guiding Land แต่อาจจะไม่ได้เก็บ ไม่ได้เก็บพวกสัตว์หายากสัตว์อะไรยกเว้นจะเจอจ่าๆนะอย่างไอ้ตุ่นเงี้ยยกเว้นจะเจอจะเอาอะ
เอ้ย ไอ้เก็บดิ
ตุ่นตัวแรกต้องเก็บเลยตุ่น ตุ่นรอตเทนเวล
แค่เรานี่ตอนไหนครับเนี่ย
เออใช่อยากได้วุฒแพ้ทองมากเลย
ตีแพะตีแพะกลัวไปจับงูกันเลย
แน่นอน
ไม่รู้ว่าทั้งปูทั้งงูทั้งอะไรเอาหมด
จับหมดอะ
แพะมันยังมีคนเข้ากันอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้
ไปหวดอีเวนต์แล้วหวดอีเวนต์ Master Rank แล้วเดี๋ยวเราเอาไปแลกของ
อื มแต่จริงๆเขาก็ไปไปเล่นในนั้นกันหมด
high rank low rank
ตอนนี้เขาเล่นใน Master Rank กันหมดแล้วเนาะ แล้วก็เอาของไปแลกเอา มันไวกว่าใช่ไหม
อืมแต่อยากเล่นแพะแบบระบบเดิมนะสนุกดีอ่ะ
มันดี
ไม่มีคน
มาไล่เลาะไล่เลาะเก็บมัน
จากการ์ดไม่ใช่เหรอ
ไล่ อะไรวะ ใส่ ใส่กระสุน
ฮะพี่คิว
ฮะ
มันคือจากการ์ดไม่ใช่เหรอ ถ้าขวดเก็บเรียบร้อยแล้ว พอเจ็ดเรียบร้อยแล้วมึงใช่เลย
จากการมีเขา
หนุก
จากการที่
มันสนุกดีนะตีตีแพ้หนุกดีนะ
พอมันมาปรับเป็นแบบ Master Rank แบบของเก่ามันไม่มีประโยชน์
อืม
คนเขาไม่เล่นกันเลยอ่ะ
ไม่มีใครเข้าเลยนะแบบระบบเก่าอะแบบไอ้ที่เก็บ ทุกคนน่ะทั้ง section น่ะ
อืม ซาปิจิว่ายังพอมีบ้าง
จะเป็นว่ามันต้องมี อย่างเราก็ตีกันสี่คนเงี้ย
ซาฟี่
สองตี้ก็จะตายนะ
สองสองสองตี้ก็น่าจะลงสัก สองรอบเนาะ ถ้ามีแปดคนน่ะ ซาฟี่น่าจะร่วง เอาให้มันดูด energy ให้หมดเร็วๆอะแค่นั้นเนี่ย
วันนั้นกี่รอบวะที่ไปตีกัน
วันนั้นเล่นกันสามรอบอะ
อืมสามรอบ
แค่สี่แค่สี่คนน่ะ
สามรอบจี้แม่งถึงหมด แล้วต้องมาดูอีกว่าของแม่งจะได้ดีๆหรือเปล่า
อืม ฉากจบแม่งสวยวะกูชอบกองไฟมากเลยเนี่ย
สุดท้ายก็ไปจบกันที่ ปัตตาลิสกันอยู่ดี คนมันก็ไม่ค่อย อยากฟาร์มอะไรกันจริงจังนะ
เข้าเข้าบทจบเลยไหมครับปัตตานี พลิกเล่มเลยพลิกเล่ม
Hi.
ไอ้โกแก่ของ
Been waiting for you.
บาเซลกิสกับโกแก่ของ ไอ้นั่นนี่
Hope you're ready.
อารมณ์คล้ายๆกันไหม
Come on.
น็อกแบ็กเหมือนกันปะ
เอ้ย อันนี้มันไม่ใช่โกแก่บาสกิตมันป๊อปคอร์นตัวเนี้ย
นี่ป๊อปคอร์น
เออเออนั่นแหละนั่นแหละ
Don't touch, please.
แรงกว่าเยอะ
อารมณ์คล้ายๆของอุรา
Good.
กันปะ
You're here.
แรงกว่าเยอะ
แรงกว่าเยอะ
ไม่ไม่นับ damage ดิหมายถึงว่าเอฟเฟกต์อะ
ก็มันก็คือระเบิด
Hope you're ready.
น่าจะพอกันอ่ะระเบิดเป็นวงเหมือนกันอะระเบิดวง
อะเจ
อ๋อ
กว้าง ทำนาเบจแบบเอ
มันวงวงมันกว้างกว่านะ
โออี
เนี่ยไปเนื้อเรื่องต่อเลยเออลากยาว
ต่อไปนั่นเรื่องแล้ววะเนี่ย ไกดิ้งแลนด์ดิใช่ไหม
Yeah.
ๆอืม แดนมหัศจรรย์
เข้าไปช่วยเจก่อนเดี๋ยวค่อยไป
We're not gonna stop now.
อืม
Let's follow Nergigante wherever it's headed.
โอเคงั้นเดี๋ยวค่อยคุยนี้ไปช่วยเจก่อน